การจัดการความรู้ในสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้รวบรวมองค์ความรู้ในองค์กรมาพัฒนาเป็นระบบ ให้บุคลากรและผู้ที่สนใจ สามารถเข้าถึงความรู้นำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแนวทางการดำเนินงานตามหลัก PDCA ด้านการวางแผน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศึกษานโยบายและข้อกำหนด ด้านการปฏิบัติ การบ่งชี้ความรู้ มีการประชุมร่วมกัน กำหนดประเด็นความรู้ และเป้าหมายการจัดการความรู้ การสร้างและแสวงหาความรู้ สอบถามจากผู้รู้ ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลใช้ในการปฏิบัติงาน โดยสรุปได้ 3 ประเด็น การจัดการความรู้ให้เป็นระบบ รวบรวมองค์ความรู้ที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำเป็นรายงานผล ดังนี้ จัดทำสื่อแนะนำขั้นตอนการคอนเฟอเรนซ์ประชุมออนไลน์ และการจัดการศึกษาออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันที่สนับสนุนการทำงานในรูปแบบออนไลน์ อย่าง Google Meet ที่ทำงานร่วมกับ Google Calendar และ Google Sites จัดทำสื่อแนะนำขั้นตอนการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยเว็บไซต์ Canva เพื่อให้บุคลากรผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร โครงการ กิจกรรมที่รับผิดชอบได้ และจัดทำสื่อแนะนำการอบรมอย่างไรให้ผ่านตามมาตรฐาน CEFR เพื่อสนับสนุนการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษของบุคลากร การประมวลผลกลั่นกรองความรู้ สรุปองค์ความรู้และกลั่นกรองความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของบุคลากรต่อไป มีการเข้าถึงความรู้และการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใช้เอกสารเผยแพร่ความรู้ที่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยเผยแพร่ผ่านช่องทาง ดังนี้ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ การจัดการความรู้ ผ่านช่องทาง YouTube ของสำนักวิทยะ และ Facebook ของสำนักวิทยะ การเรียนรู้ ผู้ที่สนใจนำองค์ความรู้จากการจัดการความรู้ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีการประเมินผลความพึงพอใจการดำเนินโครงการจากบุคลากรที่เข้าร่วมการจัดการความรู้ และนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ร้อยละ 83.37 และนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนางาน และวางแผนการจัดการความรู้ในปีถัดไป